สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกับ F1 Manager 2023 กันอีกครั้งนะครับ เราอยู่กับ McLaren 2027 Race 6 Emilia Romagna Grand Prix นะไปลุยกันเลยครับ อ่ะ Driver Development Update นะครับ โอเคไม่มีใครได้แต้มอะไรเนาะนอกจากนักขับสำรองข้ามไป Race Sim อัปเกรดเสร็จแล้วอ่ะเราน่าจะมี Weekly Development ของนักขับมาเพิ่มขึ้นนะอ่ะเดี๋ยวเดือนหน้าอาจจะได้เยอะเลยอ่ะ โอเค พวก ไอพวกอันเนี้ยก็ยังดีนะ ก็ยังโอเคอยู่ ก็คือพวก Top Speed เราก็ยังเป็นที่หนึ่งอยู่นะ Low Speed Medium Speed อะไรอย่างเงี้ย ก็ยังดีอยู่ โอเค มี fail อยู่บางส่วนนะ เดี๋ยวไปเปลี่ยนมา ATR ใหม่มาแล้ว เดี๋ยว อ๋อ ทำอยู่เนาะ โอเค เดี๋ยวเราเปลี่ยนคนด้วย เพิ่มคนด้วย เดี๋ยวเพิ่มคนก่อน เดี๋ยวตรงนี้ดู cost cap กันด้วยนะ ว่ามันเปลี่ยนไปเท่าไหร่นะ86955นะ86955ฮึบ เราเสียตังค์ แต่ไม่เสีย cost cap นะ ก็ถือว่าโอเคนะ ถือว่าได้อยู่นะไป คือเราไม่ได้มีปัญหาเรื่องเงินเนาะเรามีปัญหาเรื่อง cost cap มากกว่า ดังนั้นการทำอย่างนี้ก็ช่วยได้นะ โอเคไป เรียบร้อย Pit crew training โอเคมา เดี๋ยว มาจัดอันนี้กัน เดี๋ยวเราจะเน้นไปที่ pit stop time เป็นหลักเลยนะ รอบนี้ ตรงนี้เดี๋ยว พักหน่อยแล้วกัน พักแค่4 วันน่าจะพอนะ ตรงนี้ก็ครึ่งวัน ไม่ใช่ยิมดิ ครึ่งวันแบบนี้ โอเค ตรงนี้มันก็ลดลงมาหน่อยนะ น่าจะดีขึ้น โอเคมา confirm change มีอะไรอีกไหม ไม่มีแล้วเนาะ โอเคไป Chassis research complete แล้ว เนี่ย confirm นะ86955095เนี่ย ไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะ แต่เรามีเสียเงินตรงค่าเปลี่ยน engineer นะ ซึ่งตรงนั้นน่าจะอยู่นอก cost cap นะ โอเคไป เราก็มา research ต่อเลยครับไป เอาอันไหนดีสองอันนี้ยังไม่ได้มีการ research ใดๆทั้งสิ้นเนาะ เดี๋ยวเรา research ตัว suspension ดีกว่า มันมีการ nerf เนาะ ดังนั้นเดี๋ยวเราเอาตรงนี้ไปสัก 0.9 แล้วกัน กับ12 กับ 12 เนาะ ใช่ไหม หารอะไรดี ผมว่าเอา 0.5 แล้วกัน หาร 9 แล้วกัน 9 9763 เนาะ ใช่ป่าวะ 9763 อ่ะ ประมาณนี้ป่ะ เน้นอะไรไหม ผมว่าตรงนี้ไม่ปรับดีกว่า จริงๆอยากปรับตัวนี้เหมือนกันนะ แต่ว่า เอ้า เราไม่ได้เสียพวกอันนี้เยอะนี่ งั้นเราเอา brake cooling มาหน่อยแล้วกันนะ คือเอา brake cooling มามันจะได้ ขับเราใช้ยางได้ดีขึ้นนะ แล้วมันก็จะทำให้เราสามารถควบคุม race ได้ดีกว่า เราอาจจะใช้ยางที่ นิ่มกว่าเร็วกว่าได้นะ โอเค ต่อ sidepod เสร็จแล้วก็ตอนนี้สต็อกรถน่าจะพร้อมแล้วเนาะ ขาดอีกนิดหน่อย ไปต่อ ปูแชร์87แล้ว engine เสื่อมสภาพแล้วช่างมันข้ามไปก่อน เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเหลือ4วันเนาะดู pit crew หน่อย 9 9436 โอเค 1% ผมว่า 1% ผมว่าอาจจะพักเยอะไป ขอเป็นพวกง่ายๆเบาๆหน่อยนะ อย่างพวก car building นะ เอาแบบเบาๆไป โอเค วันนี้ race นะครับ ไหน 9เมื่อกี้เราเสียไป 9% ใช่ปะเสียไปนิดนึง ไม่เป็นไร โอเค ตัวรถก็ยังต้องพัฒนาต่อ เอา อันไหนดี เอาพวกไอ underfloor กับ rear wing ก่อนดีกว่า ตรงนี้มันมีผลกระทบจากตัวการเปลี่ยนตัว เขาเรียกว่าอะไรนะ regulation นะ เปลี่ยนกฎระเบียบเนาะ งั้นก็โอเคไป research กันต่อไป ตรงนี้ด้วยนะ rear wing ด้วยเหมือนกันไป ตรงนี้ก็ไม่เน้นเนาะเราไม่ได้มี cooling เราจะเน้นไปที่ cooling เป็นหลักนะ โอเคไป เรียบร้อย มาประกอบรถกันนะครับ สนามนี้เหมาะกับ High Speed Cornering มากที่สุดรองลงมาเป็น Medium Speed และ Top Speed เนาะ งั้นตรงนี้ เราเอา High Speed ไปแล้วกันนะโอเคอาจจะเสีย Top Speed หน่อยแต่ไม่เป็นไรนะ คือต้องบอกว่าไอ้ Crucial อ่ะ มันเหมือนมีแต้มมากกว่า Recommend นะซึ่งดังนั้นการที่เราใส่ High Speed ไปเยอะกว่า Top Speed อ่ะก็ถือว่ามีผลที่เยอะกว่านะ Front Wing ไม่เป็นไรมันเป็น เซตเดียวอยู่แล้วเนาะ Rear Wing ด้วยเหมือนกัน Side Pod เหมือนกันเอา High Speed Cornering ไป Underfloor High Speed Cornering Suspension ใช้อันเดิมไปก่อนเนาะ เพราะว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ เราเบอร์3เราดีกว่าเบอร์2แน่ๆนะ 100% เลยดังนั้นเดี๋ยวเราจะใช้เบอร์2ให้หมดแล้วค่อยไปเบอร์3โอเคค่ะ2ก็เหมือนกัน car 2ก็ใส่แล้วเนาะโอเคเหลือแต่ front wing เนาะมา เรียบร้อยละ race วันนี้มา Emilia Romagna Grand Prix นะครับเป็น ATA Qualify Weekend ก็ Q1 Hard Q2 Medium Q3 Soft นะครับ ก็ตรงนี้ต้องระมัดระวังในการ Qualify ดีๆเพราะว่า พวก Hard กับ Medium เนี่ยถ้าเราเอาไปวิ่งแล้วอ่ะเราวิ่งรอบ2อ่ะยางมันอาจจะไม่มันอาจจะแย่ลงหน่อยนะก็เลยทำให้ มันจะช้าลงนะครับ โอเคแข่งกัน63รอบ1รอบนาที13ไม่มีฝนนะ safety car chance ออก 50% pit lane time loss 24 วิ มี DRS โซนเดียวนะครับเหมาะกับ High Speed มากที่สุดรองลงมาเป็น Medium Speed และ Top Speed Expect Strategy เป็น one stop 2แผน two stop 1แผนแต่จริงๆแล้วสนามนี้ไอ้ pit stop time ถือว่าเสียเยอะนะเพราะว่ามันเป็นทางตรงอย่างเดียว เราควรจะเล่นเป็น one stop มากกว่านะครับCompound Performance ตรงนี้soft ใช้ได้17รอบ20ถ้าเผื่อหน่อยก็20ได้อยู่แต่ดีสุดคือ17รอบ Medium ก็ ทำไมเหมือนยางมีเดียมไม่ค่อยดีเลย ยางมีเดียมนี่ใช้ได้แค่18รอบเองนะ hard ก็ตามทันละ มีเดียมไม่ค่อยดีนะในรอบนี้เนี่ย แล้วถ้าเทียบ soft กับอันนี้ล่ะ โอ้ soft ก็ประมาณ15รอบเองนะ เฮ้ย สนามนี้ hard ดีจัง อย่างนี้เดี๋ยวต้อง อาจจะต้องเน้นไปทาง hard แล้วก็ soft แทนนะ โอเค performance target ก็ไป เหมาหมด โอเค มีอะไรอีกไหม คิดว่าไม่มีแล้วเนาะ ก็ไป ลุยเลยครับ โอเคครับไป ลุยกัน Qualify นะครับ ก็เดี๋ยวเริ่มจาก hard นะ ตรงนี้คือ เราคงเสี่ยงไม่น่าจะได้นะ ดังนั้นเราอาจจะต้องขอเอา Engine 2 ไปเลยนะครับ เพราะว่า อย่างที่บอกอะยาง hard อะ เรามีอยู่เส้นเดียวเนาะมันใช้ได้ดีที่สุดน่าจะครั้งหรือ2ครั้งเท่านั้น เราอาจจะแก้ตัวไม่ได้นะ ดังนั้นเราต้องเอา ของดีเข้าสู้เลยนะ ไป ลุยเลยครับ โอเคกินแลบนะครับ สบายมาก ไป เรียบร้อย เปอร์เซ็นต์ยางเนี่ยใส่ไปแล้วคือ หายไป 5% แล้วนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยคืออาจจะ วิ่งรอบ2อาจจะได้ไม่ดีเท่ารอบแรกนะ หรือบางครั้งยางเก่าก็ดีกว่ายางใหม่ก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกัน แต่เอาเป็นว่าตามทฤษฎีแล้ว ยางใหม่สุดน่าจะเร็วที่สุดนะครับ โอเค ดูจากเวลาแล้วก็ยังทรงๆนะยังบอกอะไรมากไม่ได้นะ แต่เราน่าจะปลอดภัยอยู่เพราะว่า ห่างจากที่3ประมาณ 0.4 วิเนี่ยถือว่าเยอะอยู่นะ ส่วนคนอื่นนี่ก็ยังอยู่ในเลนที่ใกล้เคียงกันนะประมาณ 0.6 ถึง 1.0 เนี่ยก็ยังใกล้เคียงกันอยู่ เอ้าโตมาเร็วอ่ะอ๋อรัสเซลช่วยลากนี่หว่า แต่ไม่เป็นไร ช่วงเนี้ยเกาะกลุ่มกันอยู่นะ1 ถึง 10อ่ะ 0.6 วินะครับ ต่อไป Q2 medium นะก็เหมือนกันมีเส้นเดียวนะก็ต้องระมัดระวังดีๆ ไปส่งออกเลย ถ้าเราเห็นว่ามันมีความเสี่ยงว่าเราจะโดนบล็อกเราอาจจะ cancel lap เลยก็ได้นะ อ่ะแต่โอเครอบนี้เคลียร์ clean lap นะป่ะ นาที 12.2 นะครับ เอ๊ะเดี๋ยวนะรอบที่แล้วแนวนาที 12 จุดเท่าไหร่นะจุด5หรือเปล่านะ จำไม่ได้เหมือนกัน แต่ เวลาดูคนอื่นดูห่างจากเราเยอะขึ้นนะ โอเค น่าจะไม่มีปัญหาเนาะ เขายังห่างจากเราอยู่ 0.7 อยู่นะ ถือว่าเยอะถือว่าเยอะ โอเคค่อนข้างเซฟนะห่างกัน 0.7 โอเค เมื่อกี้ 12.9 เนาะ ใช่ไหม ดูไม่ทันไม่เป็นไร ตอนนี้ soft นะ soft เรามีอยู่3เส้นนะครับ ถ้าเก็บไว้ race แน่ๆเส้นหนึ่งดังนั้นผมคิดว่าเราควรที่จะต้องใช้ไม่เกิน2ครั้งนะ โอเคมาลุยเลยครับ ตรงนี้พยายามให้ โอเคไม่โดนนะ ไม่คีนแต่ไม่โดนบล็อก นาที 11.6 โอ้โห เร็วกว่าโชว์ 1.2 วิเนี่ย โอ้เร็วกว่าคอน1วิ โอ้ เฮ้ยผมว่านี้เกินไป เร็วเกิน โอ้โหยัง1วิอยู่นะโอ้โห โอ้โหนี่แก็บแบบ W11 เลยนะเนี่ย โอ้โห เฮ้ยแก็บเป็นวิจริงๆว่ะเฮ้ย โอ้โห
Welcome to race.
โอ้อย่างนี้ชิลแน่เลย อย่างนี้ชิลแล้วแหละมา อ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวเราใส่เป็น hard soft นะตามแผนแล้วก็ที่เหลือยังไม่ต้องปรับอะไรแล้วกันไป aggressive push deploy ไป ตรงนี้จะบอกว่าให้เราไปลากนักขับที่มี reaction ที่ไม่ค่อยดีก็จะดีกว่านะเพราะว่า เวลาออกตัวนอริสจะออกได้ช้ากว่าคนอื่นเพื่อนนะดังนั้นถ้าเกิดว่าเขาอยู่ที่2อ่ะเขาอาจจะโดนที่3ปาด มาบล็อกเราได้นะแต่ถ้าเราอยู่ที่1อ่ะ ที่3อ่ะมันยังห่างจากเราอยู่ไงดังนั้นโอกาสที่เขาจะแซงที่1ได้อาจจะน้อยกว่านะ โอเคงั้นก็ประมาณนี้ไป
Here in Imola, the drivers are ready. The crowd are on their feet in anticipation of this, the Emilia-Romagna Grand Prix. And it's lights out and away we go.
โอเคเริ่มแล้วครับกับ race ที่ 6 นะครับ Emilia Romagna Grand Prix นะเนี่ยเห็นไหมคือนอริสออกตัวได้ไม่ดีนะเลอแคลร์แซงไปแล้วเนี่ย โอเคตรงนี้อัดไปเลย2รอบนะครับ คนอื่นใส่ยางอะไรกันมา ตัว top ใส่ hard กันมานะดังนั้นตรงนี้ก็ถือว่าสบายอยู่มา ตรงนี้ขออัดเพิ่มอีกรอบนึงก่อนนะเพราะว่า มันมี DRS นะอยู่โซน เดียว
Yeah, we just need to make sure that we don't fall off a cliff on that tyre.
ดังนั้นถ้าเกิดว่าเรายิ่งนำออกมาเขายิ่งตามไม่ทันนะ
Okay.
แล้วส่วนใหญ่ AI เขาจะอัดประมาณ 4-5 รอบนะ โอเคถ้าเราผ่อนก่อนเนี่ย อาจจะโดนแน่ๆนะครับ โอเคตรงนี้ใครมี DRS ก็ผัดกันแซงไปนะถือว่าเป็นทีมเพลย์นะ โอเคเดี๋ยวรอบหน้าใครตาม นอริสยังตามอยู่นะ
Now, I'm just looking here, possibly Ocon's part of that.
โอ้โห ออกคอนกับอัลบอนซัดกันเองนะครับ อันนี้ก็ไม่ดีเท่าไหร่นะ ออกคอนบวก10วิโอ้โห แต่อัลบอนก็เลสก็พังไปแล้วนะ ทำไงได้นะ โอเคเราก็ไปเรื่อยๆนะ เลแคลร์ก็ชาร์จแบตไปก่อนนะครับชาร์จแบตไปก่อน ชาร์จแบตรอบนึงแล้วกัน โอเคเรียบร้อยแล้วก็ปรับกลับมาเป็นปกติ
So stop and charge.
Copy.
โอเคแล้วนอริสก็ชาร์จต่อนะครับ ผัด กันชาร์จ
Charge button on. Confirm.
อ้าว VSC อ้าว VSC อย่างนี้ save เลย
So VSC. Stay tight on that delta.
ตรงเนี้ย
Yeah, copy.
มันเพิ่งเริ่มนะ เดี๋ยวดูกัน
There is a
เอาบอน ไปเปลี่ยน front wing มาแต่รถอาจจะมีปัญหาอยู่ดีเนาะ โอเคอาจจะ suspension มีปัญหาก็ได้นะ โอเคป่ะตรงนี้ save ไปก่อนนะตรงนี้มันเพิ่งจะ15รอบเองนะดังนั้น ถ้าเราจะเปลี่ยนยางอ่ะเราเปลี่ยนไปเป็น medium อ่ะ เราจะออกมาอยู่ในแพ็คอ่ะซึ่งมันไม่มีประโยชน์เนาะ ดังนั้นตรงนี้
And we'll push.
ไม่จำเป็นจะต้องเข้าอะไรนะ
Can push more if you want.
แต่ถ้าสมมติว่าเราใส่ soft มาอย่างเงี้ยแล้วเรา
Yeah, confirm.
เราสามารถชิงเข้า pit ก่อน แล้วก็ลาก hard ยาวได้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะ แต่ ไม่ใช่สำหรับทีมเราไม่ใช่สำหรับทีมเรา โอเค น้ำมันเหลือ push หน่อยไป ถือว่าเป็นของแถมจาก VSC นะ โอเค ผมพอ start pit stop issue นี่คือมัน coding ตามจริงใช่ไหม คือคนนี้มีโอกาส pit stop พังเยอะกว่าชาวบ้านใช่ไหม <laughs> เออ อ่ะ โอเค ตรงนี้ไปเรื่อยๆ ไป เรื่อย
We've got an incident. It's Valtteri Bottas, I believe.
ๆบอตตาร์ อีกแล้วเหรอ งั้นข้ามไปก่อนแล้วกัน ตรงนี้ก็ไปเรื่อยๆก่อน เรายังไม่รีบมาก เดี๋ยวตรงนี้ผมจะ ขอ save ยางเล็กน้อยนะของทั้งคู่เลยไป save ยางเล็กน้อย คืออยากจะเล่นเป็น one stop แบบ clean clean นะ เออ แต่แค่นี้ gap ก็ยังเปิดอยู่นะ แต่เพียงแต่ว่าเปิดน้อยลงหน่อย โอเค ตรงนี้ไปเรื่อยๆ น้ำมันพอแล้ว โอเค เราอยากเล่นแบบ clean clean คือเหมือนไม่ใช่ว่าเราไปตะบี้ตะบันกดยางจนหมดนะ เออ โอเค ตอนนี้ทุกคนที่เข้า pit ไปเข้ามาเป็น medium นะ จากเท่าที่เราดูสถิติยางแล้วอ่ะ คิดว่ายาง medium เป็นยางที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ดังนั้นเดี๋ยวเราขอใส่ soft แล้วกัน ซึ่งใส่ soft เนี่ย มันจะอยู่ที่ประมาณ 20 รอบนะ ที่ใช้ได้นะ ถ้าเทียบกับ medium แล้วอ่ะ ดังนั้นเรายังมีเวลาอยู่ตรงนี้ เราอาจจะรอ
Big crash there.
VSC ด้วยก็ได้นะ
Possible debris there.
Here's the replay. Now we're watching Esteban Ocon here.
ออกคอนอีกแล้วเหรอ โอ้ โห
Now there's an inviting opportunity there, and the impact on the car, it's quite clear.
ออกคอนอีกแล้ว เอ้ย รัสเซลเกิดอะไรขึ้นน่ะ อ๋อ front wing พัง โอ้ front wing พัง ทำอะไรไม่ได้นะ เออ โดนไป โห น่าสงสารรัสเซลแฮะ อยู่ในรถที่ดีแต่ว่า front wing พังก็ทำอะไรไม่ได้นะอย่างนี้ โอเค ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยว push เลยแล้วก็เข้า เป็น
And we can drop the lift and coast for now, we'll make it up later.
soft เป็น this lap นะ
Copy that.
แล้วส่วน นอริสเป็น next lap ป่ะ แต่ push น้ำมันไปเหมือนกันนะป่ะ โอเค
Box, box.
เรามี gap เวลาอยู่ 30 วิ คิดว่าสบายมาก นะ
Charge pit lane.
โอเคตรงนี้นอริสเป็น
Copy.
standard ได้ป่ะ
Keep pushing. Confirm.
โอ้โห pit stop issue
We see Leclerc coming into pit. Ah, but the car isn't released properly.
โอ้โห นี่มันเกินไป โอ้โห ออกมาอยู่หลังสโต เลย
Caution, could have traffic on exit.
โห อย่างแย่อย่างเงี้ย เดี๋ยวอุ่นยางก่อน อุ่นยางขึ้นมาก่อน
Just push. Yep.
โห อันนี้แบบเซ็งจริงนะ บอกเลยแบบ อะไรวะ โอเคมา Attack Push Deploy ได้ นอริส
Just close up.
ธรรมดาอย่างนี้ 2.4 มันต้องแบบนี้ดิวะ โอเค นอริส aggressive นิดนึง
You can push.
เลแคล
Confirm.
ร์ตามสโตอยู่นะ ไป ตรงนี้ Attack Push Deploy ได้เลยไป ให้
And you can push.
2 รอบเลย
Okay.
ไป เลแคลร์พอละ ครบ2รอบละ
Just need to make sure we keep these tyres in good nick.
ห่าง จากสโตอยู่
Copy.
3 วิ ดังนั้นเรา harvest ก่อนนะ harvest ก่อน ค่อย ว่า กัน
And just have a think about getting the pack back up.
อันนี้คงต้องให้นอริสไปแล้วแหละ นอริสเขา
Yeah, copy that.
เร็วกว่าแล้วตอนนี้ โอเค harvest ไปเลย
No DRS, no DRS for him.
ฮะ
Look after tires.
โอเค gap ยังบวกอยู่นะ อย่างนั้น conserve ได้ เลยไป
Charge button on.
15 รอบไป conserve ไป โอ้ นี่ขนาด conserve ขนาดนี้ เรายังบวกอยู่วะเนี่ยฮะ เรายังบวกจริงปะเนี่ย โอ้โห บวกกันยาวๆเลยดูดิ น้ำมันอยู่ใน safe zone แล้วนะไป conserve harvest โอ้โห นี่คือแบบ save ขั้นสุดแล้วนะ โอ้
Oh dear, a crash! There's been a crash!
ใครอีกวะเนี่ย เดี๋ยวเราว่ามันอยู่แถวๆเรา
Now the focus is on Lando Norris here. And you can see how tight it is. And the contact between the...
นอริสไปชนเขา หายแล้ว ไม่มีอะไรเสียหายอะ เอ้า no penalty given โอเค รอดตัวไป หายนึกว่าโดนแบบ10 วิอะไรอย่างเงี้ย ถือว่าโอเค ถือว่าโอเค ตรงนี้ safe เต็มที่เนาะ เดี๋ยวจะลองแบบเลแคลร์ครั้งหนึ่งแล้วกัน ก็คือ รอบสุดท้ายนะ เดี๋ยวเรามาลองกัน น้ำมันเบาเต็มที่แล้วนะเนี่ย อย่างเงี้ย รีดน้ำมันอีกหน่อย โอเค ประมาณบวก 0.1 เนี่ยแหละ เราจะลองแบบเลแคลร์ที่
I increase LiPo for more performance.
ซาอุดิอาระเบีย นะ ก็คือ มากด fastest lap ในรอบสุดท้ายกันนะ
Confirm.
คือน้ำมันเบาแล้วไง
Just think about lift and coast efficiency.
Yeah, copy.
น้ำมันเบาแล้ว รถเบาเต็มที่
And 2 laps to go. Confirm.
อ่ะ attack เลย push แล้วก็ deploy ไป อ่ะ ตรงนี้ push แล้วก็ deploy ไป ดูก่อนด้วย ดูก่อนก็ได้ว่ามันเหลืองหรือมันม่วงหรือยังไง แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน เอาเหลืองนะ เหลืองอย่างนี้ ลองดูอีกบล็อกหนึ่ง เขียวว่ะ เอ้ย ยังมีสิทธิ์ ยังมีสิทธิ์
Use the overtake.
อันนี้เหลืองเหลืองงั้นปล่อยเลย
Yeah, copy.
ปล่อยเลย อ่ะ น้ำมันหมดพอดีนะ นอริส ไม่ได้ fastest lap นะ
Nice, good job.
What a remarkable drive.
โอเคครับ ก็จบแล้วครับกับ race ที่ 6 นะครับ ผู้ชนะในรอบนี้ก็คือแลนโด นอริสนะครับ ตามด้วยชาร์ล เลแคลร์นะครับ และโชนะครับ fastest lap เป็นของนอริสนะ นาที 12.927 นะ โอเค ถือว่าเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมนะ คือนำเขายาวๆเลย เดี๋ยวนะ ขอดูแป๊บหนึ่งรอบสุดท้ายได้ไหม อ๋อ รอบสุดท้ายได้นาที 13.5 นะ โอเค ไม่ดีพอนะ อ่ะ ไม่เป็นไร มา อ่ะ โอเค หลังจากจบ race นี้แล้วครับ ชาร์ล เลแคลร์นำอยู่ที่ 143 แต้มนะ ตามด้วยนอริส 130 แต้มนะ ตรงนี้ก็ ถือว่า ตามมาติดๆเนาะยังไม่เคลียร์กันมากนัก แล้วก็ตามด้วยแม็กนะครับและซูโนดะนะครับซูโนดะตอนนี้อยู่ทนมากเลยนะคือ <laughs> ไม่ยอมหนีจากที่4ไปไหนเลยนะครับ โอเคส่วน จอร์จก็รอบนี้ก็น่าเสียดายเนาะ ก็ front wing เสียหายน่าจะไม่มีเปลี่ยนนะถึงก็เลยแบบอยู่ที่โหลนะถ้าไม่นับคนที่ชนนะครับ โอเคหลังจากจบ race นี้แล้วแมคคาเรนของเราก็เก็บอีก43แต้มเต็มนะตอนนี้เรามี273แต้มเต็มอยู่นะตอนนี้ยังเต็มอยู่ โอเคตามด้วยเรดบูลและเมอร์ซีเดสนะครับแล้วก็วิลเลียมอยู่เหนือกว่าเฟอร์รารี่อีกนะเนี่ยดูดิ <laughs> โอเค DHL Fastest Pit Stop Red Bull ได้ที่1และที่3นะครับเราอยู่ แมคคาเรนของเราได้แค่ที่6นะ ทำไมของเรา Pit Stop Time ไม่ลดสักทีนะ นั่นสิ อันนี้ก็ car release โดนไป8วิอ่ะโอ้โห น่าเศร้ามาก อ่ะไป โอเคครับก็จบแล้วครับกับ race ที่ 6 นะครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ถ้าใครมีคอมเมนต์ก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ สวัสดีครับ